แต่ฉันนั้นคือคนรักและเรายังไม่เลิกกันใจฉันก็ยังคงหึงเธอ ไม่เคยตอบฉันและท่าทีของเธอก็ยิ่งทำให้ต้องสงสัย ไม่ได้จับผิดเธอฟ้องตัวเองทุกอย่าง แสดงอาการที่ข้องใจ อยู่ร้อนตัวทำไมได้ทำแต่เธอไม่ได้มีใครเสียงดังโวยวายทำไม งงที่เธออารมณ์ร้ายใส่ฉัน หรือทำอะไรออกไปแทนใจของเธอ จะร้อนตัวไปเพื่ออะไรถ้าใจยังดีอยู่จริงยิ่งมีอาการเท่าไร มันยิ่งทำให้ดูรู้เท่านั้น ว่าฉันกำลังเข้าใจความจริงที่เธอ ปิดบังเอาไว้ ปิดบังเอาไว้
โอเค
โอเค
ประมาณนี้แหละ feel นี้แหละ
อ่ะพูดพูดจะพูดอะไรอ่ะอ่ะ
ผมนึกว่าแบบผมมีความรู้สึกว่าท่อนฮุกมันน่าจะแบบ
เออไม่ใช้กันไม่ต้องใช้ดีกว่า
น่าจะ
เหมือนกับค่อยๆบิ้วมา
น่าจะสุดได้กว่านี้ครับ
ตัวเองหรือว่าวง
เพราะฮุกมันรอบเดียว
หมายถึงร้องหรือว่าวง
นี่นี่คือบีบีบีถูกแล้วใช่ไหมครับ
ถูกแล้วครับหนูจะเร่งๆนิดๆต้องระวัง แก้ให้ได้ ฟังเทคดนตรีดีๆเพลงอาทิตย์นี้แก้เรื่องจังหวะดีๆมันหนักแต่มันต้องอยู่ในในจังหวะมันเหมือน
เมื่อกี้กำลังดีกำลังดีนะครับ
มันเป็นไม่
พี่ว่าประมาณนี้แหละ
ครับ
แต่ขอแบบพอถึงเวลาจริงก็ feel เยอะๆ feel แบบว่าเข้มๆแมนๆอย่างเงี้ยน่าจะโอเค
ยกโทษให้ฉันถ้าทำผิดไป อย่าโทษฉันเลย ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจ ช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งใด ช่วยบอกได้ไหมฉันให้ทุกอย่างช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกได้ไหม แต่อย่ามาทิ้งใจมันมากไป มันจะเป็นบ้าหรือไงจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเป็นฉันฉันจะจะดีกว่าไหมฉันว่าเขาทำแต่เธอที่รักฉันจะต้องไป แต่อย่ามาชี้ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเป็นกันจ้าฉันจะดีกว่าไหมฉันว่าเขาทำแต่เธอที่จ้าฉันจึงต้องไป
อ่าพี่ฝากว่าแบบอาก็แบบว่าเหมือนกับ มันเหมือนนี่เป็นรุ่นน้องอ่ะเราต้องเหมือนกับแบบ คือแบบ คือ
เฮ้ยไป
เฮ้ยไปไปไปหาคนดูกันไปไปไปมุมนี้ไปอะไรต่างๆหรืออะไรเงี้ยคือไม่ใช่ร้องกันเองสองคน พากันไปร้องให้คนดูด้วย
contact กันเยอะๆ
อ่าแล้วก็เล่นกับคนดูเยอะๆก็คือทั้งสองคนช่วยกันเล่นกับคนดูแต่ถ้าจังหวะไหนแบบ Tono แบบอาจจะแบบนิ่งๆเลยอาก็พาไปอะไรนิดนึงแล้วกันในฐานะเราเป็นรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็จบให้เท่จบให้เท่ จำเม็ดจบดีๆ
ตาดาตาดาตาลูกจบชัดแล้ว
ครับ Tono เดี๋ยวดูพี่อาเขาไว้เขาจะมีลีลาจบตลอด
บางบางบางทีก็ถอนสายบัว
ที่พี่พยายามจะบอก Tono บอกว่าเออเรามีช็อตจบอะล็อกมันต้องมีไง
ครับ
ล็อกมันต้องมีจะจบเท่ๆหรืออะไรยังไงดังนั้นต้องฟังดนตรีดีๆว่ากลองลงเม็ดไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
สำคัญ มาก
ก็บอกมาเลยก็บอกมาเลยฉันเพียงต้องถามเพื่อความเข้าใจ อย่าโทษฉันเลยอย่าโทษฉันเลยฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจ ช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งใด ช่วยบอกได้ไหมฉันให้ทุกอย่างช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกได้ไหม แต่อย่ามาชี้ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าหรือเด็กจะกลายเป็นผู้ใหญ่ หากเป็นจ้าจ้าจะดีกว่าไหมฉันว่าเขาตั้งแต่เธอชี้จ้าฉันจะต้องไป แต่อย่ามาชี้จ้าให้มันมากไปมันจะเป็นบ้าหรือเด็กจะกลายเป็นผู้ใหญ่ หากเป็นจ้าจ้าจะดีกว่าไหมฉันว่าเขาตั้งแต่เธอชี้จ้าฉันจะต้องไป
มันด้วยกัน
ท่อนหนึ่งแล้วกัน
เราต้อง contact กันเยอะๆชวนคนดูเยอะๆนะ
ครับ
ก็ไปโดยรวมๆโอเคสนุกดีเลยแหละแล้วก็ฟังดูเสียง Tono ก็เหมาะกับเพลงนี้ดี
ครับ
นะครับคือของอาร์นี่ไม่ต้องพูดถึง work เลยแต่ Tono เนี่ยตอนนี้ก็คือแบบดีกว่าที่พี่คิดเอาไว้คือเสียงเหมาะกับเพลงนี้และคีย์ประมาณนี้ก็ดีมากเลยพี่แหม่มเออไม่เยอะเกินไปไม่ไม่น้อยเกินไปอย่างเงี้ยดังนั้นเดี๋ยวไปฝึกให้เยอะแล้ววันเสาร์เรามาเตรียมกันอีกทีนึง
โอเคครับ
Tono พี่อาร์เนี่ยคือพี่เขาเรียกว่าขับเคี่ยวกันมาอยู่เยอะเรื่องสุขภาพเสียง ช่วงเล่นละครเวทีนี่แบบอาการหนัก
อืม
ช่วงเริ่มช่วงเริ่มก่อนเล่น แบบโอ้โหแบบว่า
ฝึกกันกระจายเลย
แล้วแบบตอนนั้นเราห่วงมากแบบต้องร้องแบบแรงๆทุกวันเนี่ยจะไหวเหรอเพราะแบบตอนช่วงนั้นแบบสองสามสองสามเพลงก็ ก็หมดแล้วอ่ะ มันคือคล้ายๆอาการ Tono ที่ตอนนี้เป็นอยู่ที่แบบว่าสองสามเพลงก็หมด
เอาแล้วมาหาจุดทันได้ไงครับ
ก็อ่ะ
ฝึก
ฝึก
ฝึกนานเลยครับ
คนเนี้ย
ใช่
ใช่
ใช่ใช่ช่วยได้ครับ
และอีกอย่างหนึ่งพี่จำได้คืออาเขาดูแลเขาเขาเปลี่ยนสไตล์การใช้ชีวิตช่วงเล่นละครเวทีเนี่ยพอมีปัญหานั้นเขาดูแลเสียงดูแลร่างกายสุดๆ
ใช่ครับ
จากที่เป็นหวัดบ่อยๆเป็นอะไรต่างๆก็จะแบบเลี่ยงไม่ให้ไม่ให้แบบเป็นเลยอะไรเงี้ย
ครับ ก็ไม่ค่อยเป็น
คือต้องดูแลตัวเองอะ
ครับ
เออแล้วก็ออกมาแล้วก็โอเคเลย ดีเลย แสดงว่าเราก็
รอด
มีทางที่จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ได้
ได้ครับ
แต่ว่ามันต้องมีวินัยต้องฝึกเยอะๆแล้วก็ต้องดูแลตัวเองดีๆ
ครั้งแรกพี่ก็หน่อยเหมือนกันพี่คิดว่าเฮ้ยคงไม่หายอ่ะ
ไม่พี่อาครับ
คงแม่ง
ผมท้อนะพี่พี่เคยท้อไหมผมพูดจริงแบบมันทำไม
ยากมากเฮ้ยไม่ต้อง
พอร้องไปพอถึงเสียงสูงผมก็กลายเป็นคออะไรเงี้ยแล้วผมก็เอ้าทำไมมันฝึกไม่ได้สักทีอะไร
คือโน้ตที่เราเคยขึ้นถึงมันก็ขึ้นไม่ถึงถูกไหมครับเพราะว่าเราเรายังยังยังนี่ยังอะไรยังยังมีอาการอยู่
ใช่ครับคอมันแตกคอมัน
ฝึกเยอะๆสำคัญเฮ้ยเอ้ยที่สำคัญใจ
เอ้าแล้ว
เนี่ยอย่าไปท้อเพราะว่าถ้าเกิดเราท้อเรานอยร่างกายเก่งทุกอย่างเก่งเวลาร้องก็เก่ง เจ๊งหมดเลยนะ
ครับ
อย่าไปคิดมากถ้าเกิด
ครับ
อะไรจะเกิดก็คือต้องเกิด
ผ่านมาแล้ว
ครับ
คือบนข้างล่างมันเป็นยังไงเขาเรียกอะไรถ้าเกิดยังไม่หายเนี่ยอย่าไปนอยบนเวที
ครับ
หาแก้ปัญหาตอนอยู่ข้างล่างขึ้นบนเวทีก็คือปล่อย เหมือนเล่นในผับ
ครับ ครับ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาว